สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าแบบนี้กันนี่ตามที่เห็นเลยนะคะ ต้นคลิปแบบนี้ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้ว่าฟิล์มแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางอะไรกันบ้างหรือว่าแต่งหน้ายังไงในการแต่งแบบนี้เนี่ยก็ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาแต่งหน้าโทนสีชมพูเลย ก็คือไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้เพราะว่าดูหน้าฟิล์มสิทุกคนชมพูขนาดนี้ <laughs> ก็ต้องแต่งโทนสีชมพูแล้วไหมดูชุดด้วยเป็นไงพ็อปเราก็มีดอกไม้ชมพูอีกต่างหากมาทุกคนจะไม่พูดเยอะละเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากัน มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันตอนนี้ก็คือแบบหน้าสดมากนะคะเดี๋ยวขอติดกิฟก่อน เดี๋ยวแบบว่าผมมันลงมา กิฟก็คือเข้ากับสีชุดมากคือวันนี้จะมาแต่งโทนชมพูเนาะอย่างที่บอกตอนนี้ก็คือใส่คอนแทคไปแค่อย่างเดียวนะคะพวกแบบว่ากันดงกันแดดก็คือยังไม่ได้ใช้อันนี้ก็คือจะใช้กันแดดของ Clear Nose นะคะทุกคนก็คือได้แบบหลอดมาจากบิวเทียม คือดี ปกติเขาก็จะแบบ2ข้อนิ้วใช่ปะ เราก็กะเอาเลยนะคะ อันนี้คือแบบ everyday look บางทีแบบแต่งหน้าอยู่ห้องฟิล์มก็ยังใช้เลยนะกันแดดอะเพราะแบบ เราก็ยังโดนพวกแสงอะไรเงี้ยจากไฟในห้องก็ควรทานะ อยากจะบอกว่ามันโดนขนตาไม่ค่อยได้อะเพราะว่าฟิล์มเพิ่งไปต่อขนตามานะคะ ขนตาก็คือจะมีความสะพรึง ขนตาคือแบบเบลเลอร์มาก อ่ะขอส่องกระจกก่อน นี่นะคะทุกคนเกลี่ยแล้วก็คือจะเป็นประมาณนี้ต่อไปเราจะมาลง cushion กันนะคะของ Laneige อันนี้ฟิล์มใช้เป็นเบอร์ 23N นะคะบางคนบอกว่าฟิล์มใช้เบอร์นี้ไม่ได้คือหน้ามันลอยจริงๆคือมันไม่ได้ลอยทุกคนบางทีมันอยู่ที่แสงอะ แล้วก็คือตรง refill ตรงเนี้ยเยินมากทุกคนฟิล์มใช้คุ้มมากอันนี้คือสั่งตลับใหม่มาแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเพราะเนี่ยยังเหลืออยู่อีกนิดนึงดูสภาพ อ่ะ เราก็จะลงไปเลยนะคะโบะโบะโบะลงไปที่หน้า เนี่ยอย่างเมื่อกี้ตรงนี้มันจะมีจุดที่แบบว่าเป็นรอยสิวก็คือโบ๊ะลงไปเลย เนี่ยหรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าแบบเอ้ย cushion มันไม่พออยากหาอะไรมาปกปิดก็คือใช้คอนซีลเลอร์ได้แต่ว่าฟิล์มไม่ค่อยใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เนี่ยดู แก้มฝั่งข้างที่ทากับยังไม่ทา ก็ลงคออีกสักนิดนึงนะคะทุกคน สีมันจะได้เท่ากันหน่อยเดี๋ยวเขาหาว่าเราหน้าลอย อ่ะก็คือจะออกมาแล้วเป็นประมาณนี้ ต่อไปลงแป้งกันทุกคน แป้งก็คือจะใช้เป็นยี่ห้อนี้นะคะ เป็นเบอร์ N23 ทันทัน มา ก็คือ cushion เริ่มเข้าหน้าแล้วแหละ อันนี้คือเปิดตลับใหม่มาเลยทุกคนอยากจะบอกว่าเมื่อก่อนนะฟิล์มเคยเจอที่วัตสันแบบมันมีขายเยอะนะ หลังจากนั้นคือเหมือนก็เลิกวางขายตามหน้าร้านไปแล้วก็แบบให้สั่งออนไลน์อย่างเดียว ฟิล์มแบบทำไมคนที่ไม่ค่อยสั่งของออนไลน์อะไรเงี้ยก็คือแบบว้าวุ่นละต้องไปตามหา ฟิล์มก็เลยซื้อตุนไว้เลยทุกคน ซื้อที่นึงก็แบบ2ตลับอะไรเงี้ยเพราะฟิล์มก็จะแบบเก็บไว้ในกระเป๋าที่ใช้แบบในทุกๆวันเวลาออกไปข้างนอก1ตลับแล้วก็แบบ ในห้อง1ตลับอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็บนรถอีก1ตลับ อันนี้คือไม่สามารถแบบโบ๊ะลงไปที่ขนตาได้ เพราะว่าเวลามันใช้ cleansing อะไรเงี้ยขนตาหลุด ขนตาก็คือจัดทรงแบบยากมาก ลงคอด้วย ยิ่งใส่เสื้อคอกว้างก็ลงไปเลย โอเค หน้าเราก็คือดูไบขึ้นทุกคน แต่ว่าหน้ากับคออาจจะคนละสีเพราะว่าแสงด้วย คือแบบมันไม่ใช่แสงที่บ้านนะทุกคน มันก็จะดูแบบแปลกๆ ยิ่งแสงในห้องที่เป็นคอนโดทุกคน มันเป็นแสง warm แบบสี warm อะ พยายามลงตรงนี้ให้ได้มากที่สุด เรียบร้อย ต่อไปนะคะ เราก็จะมา เขียนคิ้วกัน นี่ก็คือเปลี่ยนที่เขียนคิ้วแล้วนะคะ แต่ว่ายังเป็นของ E2D เหมือนเดิมนี่แหละ แต่ว่าเปลี่ยนรุ่น รอบนี้ใช้เป็นอันนี้มันจะเป็นแท่งเล็กๆ หัวสลิมสลิมหน่อย จะเปิดให้ดู เนี่ยหัวมันก็จะเล็กลง แต่เป็นโทนสีเดิมเลยนะที่ฟิล์มใช้อะก็จะเป็น อันนี้จะเป็น E2D อ่านว่าอะไรอะ Slim Brow 01 Dark Brown นะคะ คือเราเป็นแบบพวกผมสีเข้มไง จะมาใช้สีสว่างไม่ได้ก็ต้องเป็นสีโทนเดิม เดี๋ยวฟิล์มพิมพ์ชื่อรุ่นเครื่องสำอางอะไรเงี้ยไว้ให้ เขียนตามทรงคิ้วเราเลย สองข้างเท่ากันปะเนี่ย เอาไปประมาณนี้นะคะ ตามมีตามเกิด เดี๋ยวขอเก็บก่อน ต่อไปเราก็จะมาลงตากันทุกคน ก็คือฟิล์มอะได้ palette ตามาใหม่นะคะ นี่คือไปดูจากใน TikTok มาของเมลินดาหรอ นี่นะคะ ก็คือเพิ่งได้มาเลยฟิล์มเลือกมาเป็น 02 นะคะ ก็จะเป็นสี Candy Floss นี่นะจ๊ะ คือแพ็กเกจแบบน่าลงน่ารัก แล้ว palette ก็คือแบบน่ารักมากแบบหวานกรุบ feel candy ขนมหวานใดๆ อันนี้ก็คือเพิ่งแกะมาใช้ครั้งแรกในคลิปนี้เลย ดูทุกคนแล้วแบบน้องมีสติกเกอร์มาให้ด้วย no sponsor ซื้อเองแล้วคือมันมีทั้งหมด3สีทุกคนที่ฟิล์มเห็นนะก็จะมีโทนแบบน้ำตาลส้มแล้วก็อันนี้เป็นสีชมพูแล้วก็อีกอันหนึ่งอ่ะจะเป็น feel แบบ rainbow นะคะทุกคนถ้าจำชื่อไม่ผิดชื่อว่า Sugar Rainbow มั้งอันนั้นอ่ะคือฟิล์มมองอันนั้นนานไงมองนานจนจำชื่อได้แต่อันนี้ก็คือสวยรู้สึกว่าเบอร์01กับ02อ่ะดูใช้ได้ในแบบว่า everyday look ในชีวิตประจำวันของเราอะไรเงี้ยเป็น daily use เนาะใช้ได้ตลอดแต่แบบ Sugar Rainbow ทุกคนคือสีมันแบบว่า rainbow แบบฉ่ำเกินเดี๋ยวฟิล์มแปะรูปไว้ให้เพราะว่าถ่ายรูปไว้เหมือนกันตอนไปซื้อ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะมาใช้กัน อันนี้เราต้องแกะอะไรก่อนปะ เอ๊ะอ๋อมีซีลด้านข้างเนี่ยคือเพิ่งแบบใช้ในคลิปนี้ครั้งแรกเลย ดูดิเหอะของใหม่ขนาดไหน แกะซีลออกก่อน นี่ เดี๋ยวเปิดให้ดู โอ้โห glitter กลิตใจใดๆ โหฉ่ำเกิน ฟิล์มก็คือเล็งไว้แล้วว่าฟิล์มจะใช้สีไหนบ้างนะคะแปรงขอใช้แค่หัวนี้หัวเดียวจบ อย่างแรกก็คือขอลงสีอ่อนก่อน ก็คือจะใช้เป็นสีนี้ทุกคน มาดูกันจะเป็นยังไง อุ้ยคือน้องเป็นรูปสายไหมด้วยอะในตลับอะ วาวุ่นละต้องถือสองอย่างพร้อมกันนะคะกระจกก็ต้องถือ palette ตาก็ต้องถือ ก็จะลงไปที่แบบว่าช่วงแบบเปลือกตาทั้งหมดเลย อุ้ยดูสองข้างดิความแตกต่างอะไรใดๆแต่สีรู้สึกว่าแบบชัดมากนะ อุ้ยคือดีอะ ทุกคนว่าจะออกมาเป็นยังไง อันนี้คือแบบว่าแต่งสดคิดตอนไหนก็ทาตอนนั้นเลย เฮ้ย บล็อกตาแน่นมาก อยาก cover เป็นพี่สาวจีนต่อไปก็คือจะใช้เป็นสีนี้ทุกคนสีล่างตรงนี้โอ้มันมีลายด้วยคือมันน่ารักอะ อันนี้ก็คือจะลงช่วงบริเวณหางตา ช่วงแค่แบบตรงเนี้ย ขยี้ลงไป โอ้โห เลิศ สีเลิศมาก อีกข้างนึงก็เหมือนกันทุกคน ช่วงหางตา แล้วก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะ สีน้ำตาลตรงนี้ ช่วงขอบตาด้านล่างนิดนึง ชึบ โห ดูตาฟิล์มสิทุกคน ต่อไปคืออยากใช้ glitter แล้ว คือ glitter ฉ่ำมาก ก็คือจะมีตรงนี้ ตรงนี้ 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 ขอใช้ glitter ที่แบบว่าเป็นอันนี้ก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวจะใช้สีนี้นะคะ ใช้2อัน อุ้ย ฉ่ำมาก อันนี้อารมณ์แบบแปะๆแปะๆลงไป สวยอะ อาจจะมองเปลือกตายากนิดนึงเพราะว่าขนตาบังหมดแล้ว <laughs> แล้วก็เมื่อกี้ใช้เป็นสีนี้ไปใช่ไหม ต่อไปฟิล์มใช้สีขาวอันนี้นะคะ ขอใช้มือเพราะว่าเนื้อเขาแบบเป็น feel เหมือนกาวเลย เนี่ย แล้วคือแบบเห็นชัดปะ ดูที่นิ้วชี้ฟิล์มดิทุกคน ฉ่ำ อันนี้เราก็จะแบบแต้มลงไปด้วยนิ้ว อุ้ยเหมือนแบบทาไปงานกีฬาสี ฉ่ำเวอร์ เฮ้ย เกินไป สีติดแบบที่สุด มือเริ่มสั่นแล้วนะ รู้สึกตื่นเต้นอะ แต่ถ้าติดขนตามานี่คือแบบงงละ ว่าจะล้างยังไง อุ๊ย จบ อันนี้ดีทุกคนในราคา 3 แบงค์แดงมีทอน เฮ้ย เกินไปอ่ะ สวยอ่ะ แต่ก็ไม่เคยแต่งแบบโทนชมพูจ๋าขนาดนี้มาก่อนนะ เนี่ย ต่อไปค่ะสีแก้ม แก้มเลย นี่ก็จะใช้เป็นของอ้าวแกะสติกเกอร์ข้างหลังออกไปแล้ว อันนี้ของ E2D มั้งทุกคนเป็น Lovely Cookie Blush ก็จะเป็น feel แบบชมพูบาร์บี้อะทุกคน นี่สีชมพูเนี่ย ดูดิภาพเขาน่ารักมาก ดู เฮ้ย วันนี้คือจะหวานให้ได้ จะเป็นสาวหวานให้ได้ ฉันก็เป็นได้นะสาวหวานอะ อยากได้แบบชมพูชมพู ถ้าได้แบบชมพูที่มันเป็นชมพูเข้มอีกแบบก็คือจะสวยเหมือนกัน จะบอกว่าลืมกรีดตาทุกคน อยากเขียนอายไลเนอร์ด้วย เฮ้ย ได้ยัง ได้ยัง โห พอจบ แค่นี้ แล้วก็วนกลับมาใหม่ เขียนอายไลเนอร์นะคะ อันนี้คือได้จาก Shopee ทุกคน ซื้อเพราะอะไรรู้ใช่ไหม ซื้อเพราะอะไร <laughs> ซื้อเพราะอันนี้เลยพวงกุญแจน่ารักมาก ดู แบบ เวอร์วังอลังการ แต่ว่า หัวเขาแบบเล็กจิ๋วมากทุกคนดู คือดี เดี๋ยวขอเริ่มเขียนจากข้างนี้แล้วก็เดี๋ยวมาข้างนี้ละกัน เขียนตามทรงที่อยากได้เลยนะ ตัวฟิล์มก็คือ ดูขนตาตัวเองแล้วก็ น่าจะได้แบบเล็กๆ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะเขียนแบบอันใหญ่ อยากได้แค่หางตาฉ่ำๆนิดนึง ให้ดูมีอะไร เนี่ย ประมาณนี้ เอ้ย ได้แล้วปะ ก็คือได้แล้วไหม ต่อไปจ้า แกะอันใหม่อีกแล้ว อันนี้ของ E2D อีกแหละ ก็คือไม่ได้จ้างสักอัน ซื้อมาเพราะว่าอยากได้อันนี้มันเป็น Glow Fixing Tint นะคะ ถ้าฟิล์มอ่านไม่ผิดเนาะ Glow Fixing Tint 09 Lizzy Base อันนี้เป็นสีใหม่ Collection ใหม่ แล้วคือซื้อเพราะอะไรแพ็กเกจอีกหรือเปล่า แต่แบบน้องเป็นโบทุกคน อันเนี้ย 490 มั้งถ้าฟิล์มจำไม่ผิด เนี่ยแล้วดู โอ้โห เป็นโบอะน่ารัก เห็นว่าตรงเนี้ยเป็นโบ ตรงฝาเขาอะ แล้วสีก็คือเดี๋ยวสวอตให้ดูก่อนว่าสีเป็นประมาณไหน ว้ายมือสั่น เดี๋ยวแบบสวอตหลังมือให้ดูสีสวยมาก ฉ่ำมาก เนี่ยสีเขาแต่เนื้อเป็น tint ปกติคือฟิล์มมาใช้แบบลิป tint อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ปากแห้งแล้วแบบเวลาทาที่มันเป็นลิปแท่งที่มันแบบไม่ใช่เนื้อ balm หรืออะไรเงี้ยสีมันจะแบบตกร่องอะ ต่อไปสีนี้อันนี้ของ 4U2 นะคะทุกคนเป็นเซรั่ม tint oil อันนี้เบอร์05นี่ก็จะเป็นสีนี้เราจะใช้2สีนี้คู่กันนะคะดูก็รู้ว่าฟิล์มจะใช้ E2D ข้างนอกก่อนแล้วก็ต่อด้วย 4U2 นะคะข้างในเพราะว่าสีมันเข้มกว่า ปากเราจะได้มีเมเต้ ก็ปาดลงไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสีได้ เม้มเลย เนี่ยเป็นคนที่ปากแห้งอะ สวยอะ เฮ้ย ต้องจื้อปากหน่อยไหม แล้วก็ต่อไป <laughs> 4U2 มัวแต่มองกล้องอะไรอะ อ่ะ อันนี้ก็จะปาดสีออกหน่อย แล้วก็มาทาข้างในกัน จะเห็นไหมอะ เนี่ย ก็คือ ถ้ามองแบบดีๆก็จะเห็นว่าข้างในตัวเนี้ยจะเป็นสีที่เข้มกว่านิดนึง เฮ้ยได้แล้วปะแต่ว่าจริงๆอะหยิบอันนี้มาด้วยอันนี้คือได้จาก TikTok Shop ทุกคนน้องเป็น glitter แบบแท่งอะ เนี่ยอยากเขียนแบบหัวตานิดนึง ขอเขียนหน่อย แค่แบบหัวตานิดเดียวแล้วก็ใต้ตาช่วงนี้ ไอ้ยะ นี่คือ finish look แหละ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ตาฉ่ำๆอุ้ยวันนี้คือชมพูมากอะ ชมพูไปป่ะแต่นี่คือสิ่งที่อยากลองทาดูทุกคนเพราะว่าได้ palette ตามาใหม่กับลิปใหม่อะไรใหม่หลายๆอย่างแต่งออกมาแล้วก็ทุกคนว่าไงโทนชมพูเข้ากับฟิล์มไหมจ๊ะ คอมเมนต์บอกกันได้เดี๋ยวตอนนี้ขอไปทำผมก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาถ่าย finish look ให้ดูอีกรอบนะจ๊ะไว้รอดูกันด้วยดูให้จบคลิปนี้กันนะไปทำผมกัน และนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นการแต่งหน้าโทนสีชมพูของฟิล์มในวันนี้นะคะรอบนี้ก็คือได้ palette ตามาใหม่เนาะก็เลยออกมาเป็นลุคนี้แบบนี้เลยโทนชมพูนะคะตามที่หลายๆคนอยากให้ฟิล์มมาแต่งกันเนาะก็จะเป็นประมาณนี้หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากให้ฟิล์มมาแต่งหน้าโทนสีอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะวันนี้ก็ finish look แล้วเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนทำผมแล้วก็ได้อยู่ไหมมีถักเปียตรงนี้นิดนึงด้วยนะแล้วก็เอาผมไว้ด้านข้าง เป็นไงชมพูยังแล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะหรือว่าอยากให้ฟิล์มเนี่ยมาถ่ายคลิปอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย